ทองคำเตรียมพุ่งต่อนะครับ แนวต้านสำคัญ สองพันแปดร้อย เหรียญอาจจะไม่ไกลอย่างที่ทุกคนคาดครับ ทองคำไทยอาจวิ่งไป สี่หมื่นสี่พัน บาทในเร็วๆนี้ก็ได้ครับ แน่นอนนะครับว่ามีหลายประเด็นที่หนุนทองคำไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งสงครามตะวันออกกลางรวมถึงนโยบายดอกเบี้ยครับ ทองคำจะเป็นอย่างไรในอนาคต แนวโน้มเราจะเล่นอย่างไรกับทองคำดี รวมถึงจุดเข้ารับและแนวต้านอยู่ตรงไหน เดี๋ยววันนี้เราไปคุยได้ในรายการครับ
ซื้อขายทองคำแท่งเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาท ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ไม่ต้องวางหลักประกันกับแอปพลิเคชัน Go to Go by InterGOLD เพราะใครๆก็ซื้อทองได้
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการทิศทางทองมองอย่างเซียนนะครับ แล้วก็กลับมาเจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเทรดเดอร์เจมนะครับ ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ให้แนวโน้มทองคำกันไว้นะครับ แล้วก็ยัง follow up กันมาเนาะนะครับ ว่าทองคำดูมีแนวโน้มจะไปต่อนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าย่อเนี่ยคงย่อไม่ลึกนะครับ แล้วก็ต้องบอกตรงว่าในช่วงนี้เนี่ยทองคำกำลังเข้าสู่ภาวะโฟโมนั่นครับนั่นเองนะครับ โฟโมก็คือภาวะที่คนเนี่ยเริ่มกลัวที่จะตกรถนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราเห็นเลยว่าทองคำเริ่มย่อมาเล็กๆน้อยๆเนี่ยคนเริ่มมีแรงกลับเข้าไปซื้อบ้างแล้วนะนะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดว่าย่อลงมาเนี่ยบริเวณสัก สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยผมว่าคนเนี่ยเริ่มกลับเข้ามาซื้อกันมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมผมผมบอกนักลงทุนกันมาตลอดนะนะครับว่าการปรับตัวขึ้นรอบนี้ของทองคำเนี่ยนะครับเป็นการปรับตัวขึ้นเพื่อจบรอบใหญ่นั่นเองนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเงินเนี่ยนะครับทำงานยังไง ถ้าคุณเข้าใจว่าเงินทำงานยังไงเนี่ยคุณจะเข้าใจว่าทำไมทองคำถึงจะปรับตัวลงได้ในอนาคตนั่นเองครับ ซึ่งประเด็นตัวนี้เองเนี่ยที่ทองคำปรับตัวขึ้นนะนะครับ ยังไม่ต้องกังวล เพราะว่าไอ้ที่ผมบอกว่าจะจบรอบใหญ่จะปรับตัวลงในภาพยาวเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลานะครับ สิ่งที่กำลังจะถึงเวลาเนี่ยนะครับ เราค่อยไปกังวลในช่วงมกราคมปีหน้าเป็นต้นไปเลยนะครับ หลังจากนี้เนี่ยทองคำยังมีแนวโน้มในการปรับตัวขึ้นต่อนะครับ อาจจะไปทะลุ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย หรือจะไปทำนิวไฮรอบประวัติศาสตร์รอบใหม่เนี่ยที่ สามพัน เหรียญเลยก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิด สามพัน เหรียญเองเนี่ยนะครับ ทองคำไทยนะ อาจจะวิ่งไปแตะเกือบๆบริเวณ ห้าหมื่น บาทต่อบาททองเลยก็ได้นะครับ ซึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยทองคำเนี่ยกำลังเข้าสู่ภาวะโฟโมซึ่งมีแรงหนุนเนี่ยในหลายด้านหลายประเด็นมากนะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยคือการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาที่กำลังจะถึงในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยค่อนข้างเดือดเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในเรื่องของประเด็นเลือกตั้งเนี่ยมีอะไรที่ต้องจับตามองกันบ้างนะครับ ในเนื้อหา นะครับ ประเด็นที่สองนะครับที่ยังหนุนทองคำอยู่ในเรื่องของสงครามตะวันออกกลางและสงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยมันก็ยังรุนแรงอยู่และยังไม่รู้ว่าจะยกระดับเข้าไปสู่สงครามภูมิภาคหรือเปล่านะครับเพราะว่าล่าสุดเองเนี่ยอิสราเอลก็ นะครับมีการขู่ว่าจะทำลายฐานทัพของฮิบอลเลาะห์ในคาบอ่าตอนใต้ของเลบานอนเนาะให้ราบคาบนั่นเองนะครับซึ่งบอกตรงๆว่าไม่รู้เลยนะครับเพราะว่ามันมีหลายๆปัจจัยหลายๆประเด็นเนี่ยนะครับที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆในตะวันออกกลางนะครับในประเด็นที่สามนะนะครับ ดอกเบี้ยนโยบายต่างๆของทั่วโลกเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวลดลงนะครับซึ่งแน่นอนว่าประเด็นนี้เนี่ยมันทำให้ money supply เนี่ยอำนาจของเงินเนี่ยมันปรับตัวแย่ลงทั้งโลกนะครับหรือง่ายๆคือเงินเฟ้ออาจจะมีการปรับตัว rebound ขึ้นมาบ้างเล็กน้อยหรือว่าเงินเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มี value เท่าเดิมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นรวมสุดท้ายแล้วทุกอย่างเนี่ยนะครับมันมีแต่ประเด็นบวกของทองคำในปัจจุบันนี้นะครับรวมถึงภาวะ FOMO เนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าผมอย่างที่บอกไปนะครับเพราะสิ่งที่ผมกังวลเนี่ยคือเราไม่มาซื้อตรงนี้ตามแล้วนะครับถ้าเล่นสั้นเล่นได้มีแนว cut loss ชัดเจนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ที่จะขึ้นไปเนี่ยนะครับเราต้องจับตามองแล้วว่าสำหรับคนเล่นยาวนะว่าเราเนี่ยจะออก ตอนไหนหนีตอนไหนและเราจะไม่กลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับหลังจากนี้นะครับสำหรับคนเล่นยาวนะนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกไปว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยมีเริ่มเห็นข่าวแล้วนะครับคือผมเนี่ยเคยทิ้งไว้สามประเด็นที่ให้จับตามองนะนะครับซึ่งประเด็นแรกเนี่ยคือภาพรวมเศรษฐกิจอ่ะภาพรวมในน้องตลาดแล้วกันนะครับว่าประเด็นข่าวประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับในเรื่องของ news ต่างๆนะว่ามันออกมาถึงภาวะ FOMO แรงแค่ไหนซึ่งวันนี้เองเนี่ยยังออกมาไม่แรงมากแต่ว่าในบางที่เนี่ยเริ่มมีกันมาบอกนะว่าทองคำจะไปนะครับจะไป สามพัน เหรียญนะครับหรือว่าจะไป หนึ่งแสน บาทเนี่ยผมว่ามันเริ่มนะเริ่มบ้าเริ่ม crazy มากทีเดียวนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเริ่มเห็นภาวะในตลาดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เป็นสถาบันการเงินรายใหญ่นะครับหรือว่าเป็นในเรื่องของอ่าสถาบันพวกอ่า แบงค์นะครับหรือว่าจะเป็นแหล่งข่าวขนาดใหญ่นั่นเองนะฮะประเด็นที่สองนะครับ recession หรือ soft landing เนี่ยนะครับประเด็นนี้เนี่ยเริ่มใกล้ เข้าสู่ภาวะที่ชัดเจนมากที่สุดแล้วนะครับก็คือ soft landing ของสหรัฐเนี่ยค่อนข้างเป็น soft landing ที่เบามากนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นนี้เนี่ยน่าจับตามองนะเพราะว่าถ้าสหรัฐผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะครับโดยที่ไม่เกิดอะไรเลยเนี่ยนะครับ สหรัฐจะแข็งแกร่งมากหลังจากนี้และเงินเงินต่างๆเนี่ยครับมันจะวิ่งเข้าไปหาในดอลลาร์นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเองหลังจากนี้เนี่ยมีแนวโน้มนะนะครับว่าทองคำก็จะปรับตัวลงแต่บาทจะอ่อนนะนะครับแต่ว่าทองคำจะปรับตัวลงแรงกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นนี้เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในช่วงใกล้ๆที่ผมบอกแหละก็คือมกราถึงมีนาและประเด็นที่สามเนี่ยก็คือดอกเบี้ยนโยบายนะเมื่อมันปรับลดลงไปประมาณ สอง สาม สี่ ครั้งเนี่ยตลาดจะเริ่ม adjust ได้ นะครับตลาดจะเริ่มปรับตัวได้ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยพอมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยนะครับทองคำจะเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้สร้าง value ทันทีนะครับแล้วก็คนเนี่ยจะเริ่มหันเข้าไปลงทุนในกิจการธุรกิจหรือว่าตลาดหุ้นละเพราะว่ามีกิจการชัดเจนมีรายได้ชัดเจนและสร้างผลประกอบได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจด้วยนะว่าถึงตอนนั้นเองเนี่ยสภาพ สถานการณ์ต่างๆของโลกเนี่ยมันคงอาจจะเหมือนเดิมนะอาจจะมีสงครามอยู่เหมือนเดิมนะครับทะเลาะกันเหมือนเดิมแต่ทองคำอาจจะไม่ได้ปรับตัวขึ้นในค่าภาพระยะยาวแล้วนะครับอาจจะมีการย่อลงมาแรงหรือว่าจะไม่ทำนิวไฮอีกต่อไปนะครับในรอบหลายปีนะนะครับซึ่งก็ติดตามมองเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูในประเด็นข่าวที่วันนี้เราจะมาอัปเดตกันแล้วดูอะไรที่น่าติดตามมองกันดีกว่านะครับแต่ว่าก่อนเข้าสู่รายการของเราเนี่ยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกคนด้วยนะครับช่องเราตอนนี้ก็ใกล้ถึงแสนซับแล้วนะครับก็ฝากเพื่อนๆ subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆที่รักของทุกคนด้วยนะครับอ่ะวันนี้ขอเข้าสู่รายการของเราดีกว่านะครับว่าเรามีประเด็นอะไรกันบ้างที่จะพูดคุยและอัปเดตข่าวสารกันนะฮะ เรามาเริ่มจากประเด็นแรกนะครับตัวเลขเศรษฐกิจนะครับอย่างที่บอกไปในสัปดาห์นี้นะตัวเลขสำคัญเนี่ยมันอยู่ในตัวเลขบ้านค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็มีคออ่าตัว durable good ที่ออกมาติดลบบ้าๆเลยนะลบ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งผมมองแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วสัปดาห์นี้เนี่ยตัวเลขไม่ค่อย impact โดยส่วนใหญ่ถ้าตัวเลขไม่ impact เนี่ยทองมันชอบวิ่งขึ้นแบบงงๆด้วยนะฮะซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะฮะแต่ว่ามันก็ชอบเป็นอย่างนี้หลายต่อหลายครั้งแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยแนวโน้มสัปดาห์นี้เนี่ยพอไม่มีตัวเลขเนี่ยทองคำมันอาจจะไม่มีอะไรฉุดมันลงมาก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะมีวันศุกร์นิดนึงนะว่าถ้า Core Durable Good เนี่ยออกมาเป็นบวกเยอะๆเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ทองคำเนี่ยฉุดกระถูลากลงมาได้บ้างนะฮะซึ่งฉะนั้นสัปดาห์นี้นะครับยังไม่ต้องกังวลว่าทองคำจะปรับตัวลงแรงนะฮะก็ถ้าปรับฐานลงมาเนี่ยก็พอเล่นสั้นย่อยิงๆกันไปได้เล่นสั้นเก็บ cash flow กันได้อยู่นะฮะ ในเรื่องของประเด็นข่าวกันบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าประเทศต่างๆในโลกเนี่ยเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็นนะครับในสหรัฐอเมริกายุโรปอังกฤษนะครับอ่าประเทศไทยจีนนะครับฮ่องกงนะครับหรือว่าประเทศต่างๆในโลกมันเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยกันหมดแล้วนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยกดดันให้ประเทศต่างๆในโลกเนี่ยไม่กล้าปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงเพราะว่ากระแสเงินมันจะไหลออกเยอะนะครับเพราะว่าแน่นอนแหละว่ามันก็หมุนเข้าสหรัฐแหละมันดอกเบี้ยฝากได้เกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะฮะ จีนล่าสุดนะประกาศลดอัตราดอกเบี้ย lending rate นะฮะก็ค่อนข้างจะ boost economic ของจีนอย่างแรงเลยทีเดียวนะครับซึ่งเอาง่ายๆตอนนี้เนี่ยแพ็กเกจใหญ่ของจีนได้กระตุ้นเข้ามาแล้วนะครับตลาดหุ้นก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับค่าเงินเยนเนี่ยก็แข็งมากที่สุดในรอบหลายเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองตัวนี้เองเนี่ยจะเป็นหนึ่งในตัวที่ทำให้เห็นนะครับว่ากระแสเงินในทองหรือว่าในหุ้นสหรัฐเองนะครับหรือว่าในจุดต่างๆของโลกที่ยังเป็นเงินสดอยู่เนี่ยนะครับอาจจะวิ่งเข้าไปหาในประเทศจีนได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นภาพรวมที่ดีนะถ้าจีนฟื้นเศรษฐกิจโลกฟื้นเนี่ยแน่นอนนะครับว่า อ่าภาพต่างๆเนี่ยนะครับของคนตกงานหรือว่าเงินอ่าหรือว่าประเด็นต่างๆอ่ะเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับมันก็จะฟื้นขึ้นดีกว่าเดิมแน่ๆนะครับพอเศรษฐกิจมันไม่ดีเนี่ยมันก็อ่าตีกันเนี่ยนะฮะมันเต็มไปหมดนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันดีต่อเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าในในในแน่แน่นอนนะในภาพยาวเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ดีกับทองคำมากเท่าไหร่นะนะแต่ในภาพสั้นเนี่ยพวกเวลาเพิ่มลด lending rate นะครับลดดอกเบี้ยหรือว่าพวกนี้เนี่ยภาพสั้นเนี่ยทองยังชอบอยู่นะเพราะว่ายังเป็นในเรื่องของ recovery phase เนาะนะครับก็คืออ่ากำจัดนะครับทองคำเนี่ยเป็นตัวกำจัดความเสี่ยงได้ดีที่สุดนะครับอ่ะ ในประเด็นต่อมานะครับในเรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกากันบ้างดีกว่านะครับในแหล่ง บี บี ซี News นะครับยังบอกว่าคาเมล่าแฮร์ริสเนี่ยน่าสนใจทีเดียวก็คือยังนำโดนัลด์ทรัมป์อยู่นะครับถึงประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ได้นะนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าแหล่งข่าวหลายแห่งเนี่ยนะครับในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับค่อนข้างบอกว่าทางคาเมล่าแฮร์ริสนะ นำโดนัลด์ทรัมป์อยู่นะครับแต่ว่านะครับต้องบอกตรงว่าในหลายแหล่งข่าวของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับก็แน่นอน ทุกคนคงน่าจะรู้กันบ้างเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วนะครับว่าบางแหล่งข่าวในสหรัฐอเมริกาถูกควบคุมโดยรัฐบาลอย่างเดโมแครตอยู่นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเชื่อถืออะไรพวกนี้เนี่ยนะครับอาจจะเชื่อถือได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจากโพลที่ผ่านๆมาเนี่ยเดโมแครตก็ชอบนำนะฮะแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เห็นรีพับลิกันเนี่ยเคยกลับมาชนะหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าการเล่นแหล่งข่าวการเล่นประชานิยมหรือว่าการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เดโมแครตได้เปรียบรีพับลิกันนั่นเองนะครับโดยล่าสุดนะครับคุณคลังอย่างเยเลนหรือว่าคุณป้าเจเน็ตเยเลนเองเนี่ยก็ออกมาพูดด้วยนะครับว่าการที่ทำขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นวิบัติมากๆนะฮะมันจะทำให้ประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะครับโอ้โหการค้าไม่ดี อ่าของแพงทำให้คนในสหรัฐเนี่ยนะครับบริโภคของแพงมาทำจะเพิ่มภาษีนำเข้าไงนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทางเจเน็ตเยเลนก็บอก แน่นอนว่าการขึ้นภาษีไม่ได้รายได้นะครับแต่มันก็ยังมีผลกระทบในหลายๆด้านนะครับที่ไม่คุ้มเสียเลยทีเดียวนะครับก็จู่โจมทำรุนแรงเลยทีเดียวนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับอยากมาให้ดูนิดนึงนะครับพอดีเนี่ยผมเนี่ยได้เข้าไปดูอ่าสำหรับคนที่ นะครับเป็นแหล่งข่าวธรรมชาติในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับในหลายๆแห่งเนาะนะครับเขาได้บอกว่าทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นโพลแบบบ้านๆ Public Public เลยนะนะครับเขาจะบอกว่าทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีคะแนนเสียงเนี่ยนำทางคามาลาแฮร์ริสนะนะครับซึ่งแน่นอนว่าทั้งสองโพลเนี่ยค่อนข้างกลับฝั่งกันเลยนะครับซึ่งแล้วแต่คนเลยว่าจะเชื่อฝั่งไหนนะครับระหว่างคนธรรมดาทั่วๆไปที่อยู่ในธรรมดาเนี่ยนะครับกับแหล่งข่าวระดับใหญ่นะฮะซึ่งแน่นอนว่าสองเสียงนี้เนี่ยแตกกันอย่างชัดเจนนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับสรุปเลยคือเราไม่รู้เลยว่าทั้งสองเนี่ย ที่ไหนถูกนะครับ หรือว่าจริงๆแล้วคะแนนเสียงอาจจะสูสีกันมากทีเดียวเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เห็นมาเนี่ยคือคะแนนนิยมของทรัมป์เนี่ยในก่อนหน้านี้เนี่ยค่อนข้างนำคามาลาแฮร์ริสมาพอสมควรนะครับ โอเค อันนี้แหละก็จะเป็นหนึ่งในประเด็นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าการเลือกตั้งกำลังจะถึงใน ห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ แล้วก็คิดว่านะ InterGOLD น่าจะมีไลฟ์สดในวันเลือกตั้งด้วยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเข้ามาลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าใครจะได้เป็นประธานาธิบดีคนต่อไปของสหรัฐอเมริกานะครับ ระหว่างคุณคามาลาแฮร์ริสนะครับ กับคุณโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองนะครับ ซึ่งศึกนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับ ว่ายังไม่รู้ผลแพ้ชนะนะครับ แล้วก็ยังตอนนี้เนี่ยแน่นอนเลยว่ายังโอ้โหสูสีกันมากอะนะครับ ผมว่าคะแนนเนี่ยคงเหลื่อมกันไม่เยอะเลยนะครับ เราต้องไปดูใน swing state จริงๆว่าพรรคไหนจะได้ชัยชนะนั่นเองนะครับ เรามาดูในเรื่องของราคาทองคำกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าทองคำเนี่ยยังมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ หรือว่าแนวต้านนี้เองเนี่ยคือแนวต้านที่ฟิโบนัชชีกับหัวเนี่ยนะครับ ได้บอกไว้ว่าตรงนี้เนี่ยคือแนวต้านสำคัญนะครับ ที่จะไป test ในครั้งต่อไปนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอยึดแนวต้าน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เป็นแนวต้านต่อไปที่กำลังจะถึง ซึ่งทองคำอาจจะมีการปรับตัวลงมาก่อนก็ได้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไป แต่ว่าแน่นอนนะครับว่าทองคำเนี่ยคงไม่ปรับตัวลงมาต่ำกว่า สองพันหกร้อยแปดสิบถึงเจ็ดสิบ ตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นแนวต้านใหญ่สำคัญเลย เพราะเป็นแนวเบรกที่เคยทำไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแนวต้านย่อยเนี่ยแน่นอนนะครับ ก็คงไปอยู่ใน สองพันเจ็ดร้อยสิบ ที่เพิ่งทำมาหยกๆนะครับ แล้วก็มีการ rebound ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนเล่นสั้นนะครับ คือแน่นอนว่าคุณจะมาจั่วเล่นสนุกๆอยู่บริเวณ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อยสิบ ตรงนี้เนี่ยก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะมาจั่วที่ประมาณ สองพันหกร้อยแปดสิบ ที่เป็นแนวต้านตรงนี้ ได้แนวรับสำคัญที่เพิ่งเบรกมาตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปว่าในช่วงระยะสั้นเนี่ยนะครับ ช่วงระยะสั้นเนี่ยแน่นอนว่าทองคำยังมีแรงหนุนเยอะมากนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในสภาวะโฟโมอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำจะปรับตัวลงไม่แรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมยังมองว่าทองคำจะวิ่งไปต่อนะครับ แล้วก็ทองคำเนี่ยจะวิ่งทะลุ สองพันแปดร้อย เหรียญในไม่ช้าไม่เร็วนี้นะครับ คิดว่าจะไปได้ และหลังจากนั้นเนี่ยคือผมยังยังเน้นย้ำเสมอนะว่าจุดสิ้นสุดของทองคำไม่ใช่ราคา แต่เป็นช่วงเวลาและสถานการณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้สนใจว่าทองคำเนี่ยจะอยู่ราคาเท่าไหร่ ผมรู้ว่าตอนช่วงระยะเวลาใกล้ๆนี้เนี่ยทองคำยังไปต่อนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยแน่นอนว่าทองคำเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะสิ้นสุดการเป็นขาขึ้นทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าในสองเดือนนี้เนี่ยเรายังพอเก็บทองคำวิ่งกันไปต่อได้ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาว่าซื้อทองคำในระยะยาวเนี่ยไม่ควรเลยนะครับ คือจริงๆหลังจากนี้เนี่ยไม่ควรซื้อทองคำที่เป็นระยะยาวเลย ควรเล่นสั้นตัดจบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาหรือว่าเวลาก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยจะถึงในสัปดาห์นี้เลยหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของราคากันบ้างราคาเงินไทยนะ คือเซอร์ไพรส์มากนะบาทอ่อนหนุนทองขึ้นอีกนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะวิ่งไป สี่หมื่นสามพันห้าร้อย แล้วนะนะครับ ล่าสุด สี่หมื่นสามพันสามร้อย นะเนาะนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยทีเดียว ตอนแรกผมคิดว่าขึ้นเป็น สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยบาทจะแข็งมาบ้างนะ อาจจะอยู่สักประมาณ สี่หมื่นสามพัน เนาะก่อนหน้านี้แต่ตอนตอนนี้เนี่ยมันขึ้นไปอีก ห้าร้อย บาทเลยนะนะครับสุดยอดมากเลยสำหรับยินดีด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ถือทองคำทองคำไทยตามที่ตามที่บอกกันมาตลอดนะครับ เราเชื่อว่า โอ้โห happy มากสำหรับคนถือทองไทยในช่วงนี้นะครับ เราก็แบบ new high all time high กันเลยทีเดียวนะนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับก็เนื้อหาประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกันด้วยนะครับสำหรับในเรื่องของการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วเป็นอย่างไรในการเลือกตั้งรวมถึงภาพรวมเศรษฐกิจในสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกันอีกทีหนึ่งในช่วงรายการต่อไปนั่นเองครับ วันนี้ขอลาไปที่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันศุกร์นี้นะนะครับ แล้วก็ในสัปดาห์หน้าด้วยนะครับ ขอลาไปที่นี้ครับ สวัสดีครับ